อะโวคาโดเป็นพืชที่รากลอยนะครับรากลอยเขาจะหากินอยู่บนเหนือผิวดินนี่การใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักจำเป็นมาก หรือการคุมหน้าดินนะครับ เพื่อรักษาความชื้นจำเป็นมากเห็นไหมครับเนี่ยรากของเขารากทั้งนั้นเลย สวัสดีช่วงเย็นครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่ในสวนอีกตามเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไป ติดตามชมอะโวคาโดที่ผมปลูกไว้นะครับก็อายุ ตั้งแต่1ปี8เดือนถึง2ปี3เดือนครับเฉลี่ยแล้วก็อายุประมาณ2ปีครับ มันก็มีทั้งต้นที่โตและไม่โต อย่างเช่นต้นนี้ครับ นี่เลยต้นนี้ ต้นนี้เป็นพันธุ์บูธ7อายุ1ปี8เดือนครับไม่โตครับต้นนี้เนาะไม่โตเลย ใบเหลือง ผมจะพาเดินชมบรรยากาศในสวนเกษตรผสมผสาน นะครับดูอย่างอื่นไปด้วยแต่เน้นที่อะโวคาโดอ้าว อันนี้คืออะไร อันนี้ น้อยหน่าไต้หวันครับ นี่อีกต้นที่2ต้นนี้เป็นพันธุ์พบพระ08ครับที่ผมซื้อมาจาก พบพระเลยเนาะจังหวัดตากนะครับต้นนี้ก็โตโอเคอยู่1ปี8เดือนครับ วันนี้จะมาพูดถึงอะโวคาโดหน้าฝน ต้องดูแลอย่างไรนะครับแล้วก็ให้น้ำไหมสำหรับที่สวนผมเนี่ยใน1อาทิตย์ถ้าฝนตก1ครั้งเนี่ย ผมจะไม่ให้นะครับเนาะ ผมจะไม่ให้น้ำก็ดูที่สภาพความชื้นดูที่สภาพ ของดินนะครับนะถ้าภายใน1อาทิตย์ฝนไม่ตกมันยังมีความชื้นในดินอยู่ จะไม่ให้น้ำครับ นะหน้าฝนเนี่ยจะไม่ให้ถ้าฝนตกเป็นประจำเลยนะครับก็ปล่อยหน้าฝนไม่จำเป็นต้องให้น้ำนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่สภาพดินนะครับให้ดูสภาพดินเป็นหลักถ้าดินแห้งค่อยให้ถ้าดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่ไม่จำเป็นต้องให้ นี่อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ พบพระ08อายุ1ปี8เดือนครับนี่ครับกำลังแตกยอดได้สวยเลย ก็มีการให้ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก นี่ผมก็ให้เสริมไป ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยหมักแล้วก็จะมีเคมีด้วยเคมีก็ให้นะครับส่วนเคมีก็ผมใช้สูตร เสมอ15ครับนะ ที่หว่านอยู่ ก็ใช้สลับกับเคมีแล้วก็อินทรีย์ครับ ประมาณเดือนละครั้งนะสลับกันไปเดือนละครั้ง ตอนนี้เป็นพันธุ์ พิงเคอร์ตันนะครับก็กำลังแตกยอดนะครับแตกใบใหม่ได้ดีเหมือนกันเนี่ยพิงเคอร์ตันจะเป็นทรงพุ่ม ดูนะครับ เนี่ย ตัวกิ่งเนี้ยมันเป็นกิ่งที่ แตกออกมาใหม่จากตัวต้นนะครับตอเขาเนี่ยมันแตกออกมา มาแข่งกันกับต้นที่เสียบยอดนะอันนี้คือต้นที่ออกจากเมล็ดนะพอดีผมเสียดายครับผมเสียดายผมก็เลยไม่ตัดทิ้งก็จับทาบซะเลย นะครับจับทาบให้เป็นขาเป็นลักษณะเสริมขาให้เป็นสองขานั้นเนี่ย มันก็เป็นมีข้อดีครับทำให้ ต้นของเรา ทรงตัวได้ดีแล้วก็การเจริญเติบโตถือว่ามัน เจริญเติบโตได้ดีพอสมควรนะครับเนี่ยนะครับเป็นการเสริมขา ตอนแรกว่าจะตัดทิ้งแต่เสียดายก็เลย ทาบติดกันเลยนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง มาดูอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็พิงเคอร์ตัน ต้นนี้ก็โอเคครับกำลังแตก นะครับแตกยอดใหม่ แตกยอดแตกใบใหม่ ก็โดนปุ๋ยโดนฝนเข้าไปนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ย จะเห็นว่าอะโวคาโด คือจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับเพราะ ในฝนที่ตกลงมาเนี่ยคือไนโตรเจนมันเยอะเนาะ ไนโตรเจนเป็นหลักเลย แทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยกันเลยก็สามารถแตกยอดได้ ไปดูอีก แถวหนึ่ง เดี๋ยวกลับไปก่อนครับเดี๋ยวมีอีกที่ยังไม่ได้พาดูเป็นพัน ปีเตอร์แฮทเนาะ ปีเตอร์แฮทต้นที่ไม่โตก็มี ต้นนี้2 ปีแล้วครับไม่ยอมโตเลยเนี่ย ใบเหลืองผมก็ใส่ปุ๋ยคอกให้เขาไป ปีเตอร์แฮทต้นที่2อันนี้ก็อายุอยู่ประมาณเฉลี่ย2 ปีครับ ต้นนี้แตก ยอดได้ดีนะเนี่ยแตกนะครับทุกกิ่งเลยแตกยอด แตกใบได้ดี นะครับได้ฝนได้ปุ๋ยก็ทำให้ต้นอะโวคาโดแตกยอดแตกใบได้ดี อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นมากนะครับคือการ ตัดแต่งกิ่งอะโวคาโดเนี่ยมันก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้ทุกช่วงนะครับขึ้นที่เราแหละว่าจะตัดแต่งกิ่งช่วงไหนตัดแต่งกิ่งเพื่ออะไรก็คือ ให้แสงแดดเข้าถึงนะครับเนี่ยเห็นไหมให้มันโล่งเลยแต่ก่อนมันไม่โล่งนะคือให้แสงแดดส่องเข้าถึง เพื่อเป็นการป้องกันพวกมดพวกแมลงเข้ามาอาศัยอยู่ข้างใน ตรงกลางทรงพุ่มนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือตัดแต่งกิ่งเพื่อ ให้มันเลี้ยงกิ่งใหญ่นะครับให้เลี้ยงกิ่งใหญ่กิ่งแขนงบางทีเนี่ยมันเป็นกิ่งเล็กมันไม่สามารถที่จะติดผลได้เราก็ต้องสร้างกิ่งนะครับสร้างกิ่งให้มันกิ่งใหญ่ก่อนเนาะกิ่งแขนงก็ตัดทิ้งไปนี่เห็นไหมที่ผมตัดทิ้งไปเยอะนะกิ่งแขนงเล็กๆอย่างเงี้ย ครับเนี่ย ตัดทิ้งไปนะครับ นี่ก็ต้นนี้เป็นทรงพุ่มได้ดีมาก นี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งพันธุ์ปีเตอร์แฮทครับ ต้นนี้ก็เป็นทรงพุ่มได้ดีเมื่อเช้าก็ ตัดแต่งกิ่งเหมือนกันต้นนี้ คือเราก็การตัดแต่งกิ่งเนี่ยเราก็ตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆนะครับเราให้เราดูทรงพุ่มของเราว่า ทรงพุ่มของเรามันกลางไหมถ้าไม่กลางถ้าจะสูงอย่างเดียวเนี่ยเราก็ต้องตัดปลาย นะตัดปลายออกบ้างอันนี้ผมมีเอาปลายออกอยู่เหมือนกันนะครับเอาปลายออกให้มันแตกทรงพุ่มไปด้านข้าง นี่อีกต้นหนึ่ง ปีเตอร์แฮทเหมือนกันครับต้นนี้ ก็โตได้ดีอยู่แต่สู้2ต้นที่แล้วไม่ได้ นะตัดแต่งกิ่งเหมือนกันเมื่อเช้านี้ นะครับตัดแต่งกิ่งไป ก็อีก2ปีผมคิดว่าถ้ามันยังโตได้ดีแบบนี้อยู่คงไม่เกิน2ปีเดี๋ยวได้เห็นการติดผลกันแล้วนะครับเนี่ยช่วงนี้ก็ใส่ปุ๋ยดูแลกันไป สำหรับอะโวคาโดที่สวนผม นะเป็นอะโวคาโดที่ปลูก ดินเหนียวครับคลองขุดใหม่ปลูกเลย ไม่ได้มีการปรับปรุงดินอะไรก็คือ นำต้นอะโวคาโดมาปลูกเลยนะ อันนี้ก็ผ่านไป2ปีกว่าละสภาพดินก็เริ่มนะครับเริ่มดีขึ้นเพราะเรามีการใส่ปุ๋ยปรับปรุงดิน ไปเรื่อยๆเนาะใส่ปุ๋ยคอกใส่อะไรไป มาดูต้นที่เป็นไฮไลท์อายุ2ปีกว่า2ปี ประมาณ3เดือนแล้วครับเนี่ยต้นนี้ พันธุ์วาเลนไทน์ โตได้ดีจริงครับต้นนี้ผมยังแปลกใจเลย ต้นที่ปีที่แล้วนะต้นนี้ ออกดอก แต่ไม่ติดผล ปีนี้ผมบำรุงพิเศษนะต้นนี้ ใส่ปุ๋ยไปละ ใส่ปุ๋ยคอกไปเมื่อประมาณเกือบ2เดือนที่แล้ว ครับอะโวคาโดเป็นพืชที่รากลอยนะครับรากลอยเขาจะหากินอยู่บนเหนือผิวดินนี่การใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักจำเป็นมากหรือการคุมหน้าดินนะครับเพื่อรักษาความชื้นจำเป็นมากเห็นไหมครับเนี่ยรากของเขารากทั้งนั้นเลย ใส่ปุ๋ยคอกไปเขาก็จะ มา ดูดสารอาหารที่หน้าดินนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับรากเขาเป็นผลไม้เป็นพืชที่รากลอยครับ คล้ายๆกับทุเรียนเลยนะ หากินรากฝอยหากินไม่ลึกนะหากินที่ผิวดิน นี่อีกต้นหนึ่งพันธุ์วาเลนไทน์ ที่เจริญเติบโตได้ดีมากเนี่ยครับต้นนี้ผมก็มีการตัดแต่งทรงพุ่มนะ ทรงพุ่มต้นนี้ก็ดีเหมือนกัน ตัดปลายออก นี่ผมตัดปลายออก ให้มันแผ่ออกข้างๆนะครับนี่ครับข้าง เป็นทรงพุ่มได้ดีโตได้ดีมากเดี๋ยวปีนี้แหละนะครับ ปีนี้เดี๋ยวช่วงนะช่วงปลายปี เดี๋ยวจะลองทำดอกครับ มันต้นมันโตแล้วต้นนี้ น่าจะทำได้เดี๋ยวจะลองทำดอกให้มันออกดอกดู คาดหวังว่าปีหน้าคงได้เห็นผลกันเนาะ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็วาเลนไทน์ครับมีด้วยกัน3ต้น นะต้นนี้ที่มันเอียงคราวที่แล้วผมก็ใช้ไม้ค้ำนะพอใช้ไม้ค้ำเสร็จมันก็ยัง เอียงอยู่ผมเลยจัดการอนาคตก็คือจะเสริมขามันด้วยนะครับต้นอะโวคาโดอีกต้นหนึ่งที่นำมาปลูกไว้เนี่ยปลูกไว้ปุ๊บนะครับเพิ่งปลูกไปแล้ว แล้วก็จะเสริมขา ให้เป็นอะโวคาโด2ขาขาคู่ เดี๋ยวพาไปดูอีกแถวหนึ่ง แถวสุดท้ายกัน อะโวคาโดรุ่นนี้ปลูกไว้ประมาณ40ต้นครับ40ต้น ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ตั้งแต่ พิงเคอร์ตันพบพระ08บัคคาเนียปีเตอร์สันปีเตอร์แฮท นะครับแล้วก็ อะไรอีกจำไม่ได้ นะมีพันธุ์ นะเดี๋ยวมาดูต้นนี้กัน <coughs> นี่ครับต้นนี้ ก็โตได้ดีอยู่สูง แต่มันไม่ได้เป็นทรงพุ่มครับ เนาะ หลังจากได้ปุ๋ยได้ฝนไปเนี่ยเขาจะแตกยอดครับแตกยอดได้ดีนะตัวนี้ กำลังแตกยอดครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นพันธุ์ บัคคาเนีย ต้นนี้โตถือว่าโตได้ดีครับบัคคาเนียสูงประมาณ2 เมตรละ นี่ครับ พันธุ์บัคคาเนีย นี่ก็บัคคาเนียครับ ที่สวนจะเน้น พันธุ์บัคคาเนียครับเพราะว่ามัน เห็นมันติดผลได้ดีในพื้นที่ราบแล้วก็ ทนอากาศร้อนแรงได้ดีก็จะเน้นไปเป็นบัคคาเนียแต่ใช่ว่าสายพันธุ์อื่นจะไม่ติดผลนะครับ นะแต่ว่า ผมชอบบัคคาเนียครับก็เลยปลูกซะเยอะเลย นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นพันธุ์บัคคาเนียเหมือนกัน ครับ ใบเริ่มเขียวแล้ว เมื่อก่อนๆที่ผมเคยถ่ายคลิปใบมันเหลืองครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็บัคคาเนีย อายุ2 ปี 3 เดือนครับ ต้นนี้ก็โอเคนะสูงก็ประมาณสัก 1.80 เมตรได้นะต้นนี้80 ต้นนี้ก็บัคคาเนียครับ บัคคาเนียอายุ2ปี3เดือนต้นนี้ก็โตได้ดีใบเขียว ก็กำลังแตกยอดใหม่ครับ นี่อะโวคาโดหน้าฝนนะครับการเจริญเติบโต ถือว่าโอเคนะ หน้าฝนเป็นหน้าที่อะโวคาโดเจริญเติบโตแตกยอด เพื่อสร้างใบสร้างกิ่งก้านสาขา นะครับนี่เลยอะโวคาโดที่สวนของผม ไปดูอีก นี่จะมีอีก2ต้น3ต้นนี้แหละครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์พบพระนะพบพระต้นเนี้ยผมซื้อมาจาก เทพสถิตนะครับสวนหนึ่งที่เทพสถิตสวนใหญ่เขาเนี่ย ซื้อมากิ่งเล็กมาก นะอันนี้ก็กำลังโตแต่มันก็ ทรงๆตัวไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็มีแววจะโตอยู่ นี่อีกพบพระอีกต้นหนึ่ง พบพระต้นนี้ครับมัน ซื้อมาต้นเล็กนะมันก็ ไม่ยอมที่จะตั้งตรงนะมันก็แผ่ขยายออกด้านข้างเนี้ย นะเตี้ยมากเลยนี่เห็นไหมครับ ผมก็ใช้ไม้มาค้ำยันนี่แหละ เพราะว่ามัน อยู่กับพื้น นะครับอยู่กับพื้นก็เลยใช้ไม้มาค้ำยัน มาดูต้นสุดท้ายกัน ต้นสุดท้ายเป็นพันธุ์ฟอเต้ครับนี่พันธุ์ฟอเต้ อายุ2ปี2ปี3เดือนเหมือนกันฟอเต้ต้นนี้ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะแต่ก็มีการแตกกิ่งก้านสาขา นะครับแตกยอดใหม่ นี่แตกยอดใหม่ นะครับ นี่ก็แตกยอดใหม่เหมือนกัน ได้ปุ๋ยได้ฝนไปนะครับนี่ก็เป็นอะโวคาโดที่สวนนะครับที่พาทุกคนมาอัปเดตอะโวคาโดที่ปลูกไว้อายุเฉลี่ย2ปีครับนะมาดูต้นปลูกใหม่กันบ้าง ปลูกใหม่เป็นพันธุ์อะไร อันนี้ปลูกตั้งแต่เดือน มีนาครับ พันธุ์ A034 นะเป็น A034 นี่เป็น พันธุ์ของเวียดนามนะครับอันนี้เป็น ผมซื้อมาจาก พบพระ สวนใหญ่ที่พบพระ ซื้อมาด้วยกัน4ต้นแล้วก็ลงปลูกหมดแล้วที่สวนเนี่ยนี่กำลังแตกยอดใหม่นะครับนี่กำลังแตกยอด ปลูกตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาประมาณ5เดือนครับเพิ่งจะแตกนะเพิ่งจะแตกยอดนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวนของผมนะครับเป็นสวนเกษตรผสมผสานสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ